วันนี้วันที่2 in ฟุกุโอกะ
ครับผม
ครับ
วันนี้เราจะไปไหว้พระครับ
ที่ไหน
ที่ไหนนะ
วัดพระนอน
<coughs> จำชื่อวัดไม่ได้แต่อยากไปมากเดี๋ยวจะขึ้น
อ่าฮะ
ชื่อไว้ข้างล่าง
ใช่
ครับ เสียงโทรศัพท์
ไม่ใช่ไม่มีใครโทรเข้าหาหนูได้แน่นอน
เสียงโทรศัพท์เตือนตื่น
อ๋อฮะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ เหมือนเดิมนะอันนี้เราจะกำลังเดินไปที่ สถานีฮากาตะให้เพื่อนมารับ
ใช่ใช่ใช่
เป็น
จุดนัดพบกันอยู่ฮากาตะโอเค
เป็นทริปที่ ค่อนข้าง
ถือว่าโอเคนะ
ไม่ โอเคไม่ทุลักทุเลเนาะเพราะว่า
ไม่ทุลักทุเลเพราะว่ามีเพื่อนดูแล
มีเพื่อนดูแลใช่
ใช่ใช่
อ่าฮะ
เพื่อนดูแลทุกวันเลย เฮ้ยอะ เฮ้ยอะโคตรหรูอ่ะโคตรหรูแท็กซี่ที่นี่คราวนะครับ
แท็กซี่ของที่นี่คราวนะครับผม
คราวนะครับ
อ่า
ไม่มี เข้าไทยนะแท็กซี่คันละถ้าเข้าไทยประมาณ4
อ่า
ล้านประมาณ
ใช่ไหม4 ล้าน 4 ล้าน
ใช่
5
4 ล้าน4 ล้าน 5ถึง5 ล้านแล้วแต่ภาษีของแต่ละปีแต่อยู่ที่นี่
อ่า
ก็ประมาณ 2 ล้านนะครับ2
2 ล้านถ้วน
ล้านไทยนะไม่ใช่2 ล้านเยน
อ่า
เออ
โหไม่ละ มีแต่หรูๆเนาะ
อยู่ที่นี่เป็นคราวนะครับคราวนะครับ อันนี้ไม่ใช่แท็กซี่นะครับ อันนี้ คือต้องเข้าใจว่าที่ญี่ปุ่นอ่ะ คือเขาจะให้ความนิยมเนาะ
ค่ะ
โอ้นี่ bus station bus station มาอาปะ
ฝั่งนี้ละ อืมครับ
ที่ญี่ปุ่นน่ะเขาจะให้ความสำคัญกับ
นี่ครับ อันนี้กลุ่
อันนี้กลุ่ม
มแดนเจอร์นะครับเขารวมกันแล้วเขาได้แล้วเขาก็จะเดินไปที่โรงเรียนโฮเซน เจอกันที่เดิมตรงนี้
โอเค
นะครับ ก็กลับมาที่คนนี้นะครับ
ตายังไม่ปรับแสงเลย
เรายืนอยู่หน้า โรงแรมออเรนทัลใช่ไหมออเรนทัล
เอาเลย
โฮเทลฟุกุโอกะนะครับเดินออกมาฝั่งด้านหลังของสถานีนะ
ใช่เราอยู่หลังสถานี JR
อันนี้ คือฝั่งด้านหลังของสถานี เดินออกมา ตึ๊บถึงเลย ใช่ไหม ส่วนข้างบนด้านนี้มันจะเป็นบาร์
ใช่ใช่
เดี๋ยวก่อนกลับไทยยังไงก็ต้องลองขึ้นไปนั่งดูนะครับ
เออ นี่นะครับ
สปอนเซอร์เข้าได้นะ
สปอนเซอร์เข้าได้วันนี้ทำไมคนถึงเยอะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันหยุด
วันนี้เป็นวันหยุด
ของประเทศญี่ปุ่น
ใช่
อ่าใช่
วันอะไรครับ
น่าจะเป็นวันหยุดงาน
มาฆบูชา
<laughs> ใช่เขาหยุดให้วันมาฆบูชา
เอาที่ไทยวันวันนี้วันมาฆะด้วยเหรอวัน
เออ
มันวันเสาร์ไหม
ใช่ใช่ วันนี้เขาก็จะหยุดให้เหมือนเดิม รอเพื่อนรอเพื่อน จุดเดิมจุดเดิม รอสันรอสัน ไม่รอเต้ <laughs> พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โอเค ไป
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เพื่อนนาย
มาแล้วนั่นไง
ยังไม่ใช่
เอาเหรอ
อ๋ออันนี้อิ่มแล้วเราขึ้นไปทานอาหารใช่ไหมเมื่อกี้หิวลืมถ่าย
แล้วพาไปกินเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ หมายถึงเขาโยนมาให้เรา
ถูก
<laughs> ขอบคุณครับ
หาที่จอดรถอยู่ไหม
ถ้าขับรถผ่านคือไม่ถ้าไม่ใช่คนแถวนี้คือน่าจะไม่รู้ว่าข้างบนนี้เป็นร้านอาหาร คุยค่อยๆ
อะไร เลือกเลยเอาเมนูไหน ตามสบาย
ถ้างั้นเดี๋ยวเลือกอาหารกันก่อนเนาะกินข้าวกันก่อน
สั่งก่อนสั่ง
โอเค
สั่งเลยสั่งเลยค่ะ กินอะไร
はい、どうもどうもありがとう。で、ドリンク取り行っていいよ、ドリンク。
あるでしょ。あ、例えば私がもう牛肉食べない
นิสสันฟูก้า
お願いしますとかのことお願いするんだけど。
รถหลายรุ่นเลยที่ไม่ได้เข้าขายบ้านเรา
え、あんたそんなお願いしてないの？
แล้วสวย
あ、
ได้
ギャオさんしたん？
อืม
あ、じゃあ、その、あんた友達もしたわ。やべえ、それ。
อะไร
ๆถ่ายถ่ายเมีย
ถ่ายอะไรมันถ่ายขุมตาเลยนะเบ้าตา
タイの馬のことなんて言うの？
โรงแรม แต่ฝนมันตกด้วยไงมันจะลบอีก
เมื่อกี้อยู่บนรถอุ่นออกมาหนาววืบ
ออกมาหนาวแบบ
<laughs> ออกมาหนาววืบเลยครับ
น้ำหูน้ำตาไหล
โอเค
ไป
อ่ะ
ฉันไหลได้3ตัว
ต้องมีร่มนะครับ กันแดดนะครับร่ม
ลงแล้วจะดิ่งมาแล้วเนี่ย
เออ
ไม่ซื้อใหม่
ไม่ซื้อใหม่ด้วย ไปกันเรา
นะฮะ อันนี้เป็นทางเดินขึ้นนะถ้าถ่ายก็จะไม่รู้ว่ามันชันนะต้องถ่ายแบบนี้
ตอนนี้
เออ
ใกล้
ใช่ใช่ไหม
ไปขึ้นทางมาอุ่นเลยไกล
นี่เห็นไหมขนาดหลวงพ่อยังหนาวหัว
เดี๋ยวหัวเปียกค่ะ ของฟ้าไม่เป็นไร
เอาป้าถ่ายรูปให้หน่อย
เอาวนหนาว
ถ่ายสองข้างเห็นไหมคล้ายๆว่า
ค่ะ
อัดวิดีโอให้ ถือสองกล้องเลย
ที่จอดรถ
ใช่ไหม แต่ว่ารออยู่บนรถใช่ไหม
ลมเต้นจนสีซีดเลยว่ะ
นี่อาฟ้าดู ไม่น่าไหว ถ้าคุณบอกไม่เดินนะ
โอเค
อ้าวเหมือนกันเลย อ๋อพวกพี่มาวันที่22
กับ 27
กับ 27
ครับ
ใช่ใช่ค่ะวันนี้มาหาเพื่อนอยู่ที่นี่ด้วยเพื่อนพามาค่ะ ค่ะมาเที่ยวค่ะกะว่ามา
บอกแล้วว่ามาที่นี่ต้องเจอคนไทย
ที่นี่เจอคนไทยไม่ที่ไหนเจอแต่คนไทยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อค่ะ
นี่อยู่มา13 ปีแล้วเนี่ย
อันนี้อยู่มา13 ปีพอดีก็ มาทางนี้เลยนะคะ ที่ บรรยากาศดี อันนี้คองเลยอ่ะอันนี้คองเป็นแล้วน้องก็อดซิลล่า อ๋อขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
อาเต้เดี๋ยวอันนี้ก่อนก็ได้ ถ่ายรูป ใช่แต่อันนี้คือเจ้าถิ่นพามาเองครับส่วนมากนักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีใครรู้ฮะน่าใช่นักท่องเที่ยวไม่มีใครรู้นะครับนี่คือ
ลูกประคำยักษ์
ลูกประคำยักษ์ ขอพร
ถ่ายไหมถ่ายไหม
ไปขอพรเฮีย
ถ่ายรูปถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหมเดี๋ยวถ่ายให้
ได้รู้นะครับ
ส่วนน้อยนะครับ
ส่วนน้อยนะครับที่รู้นะครับ ต้องให้เจ้าถิ่น
ลูกประคำยักษ์
อืม
เห็นไหมตรงนี้ไม่มีคนด้วย
ใช่
เด็กนักเรียนมัธยมน่ารักมาก
ลูกเลยนะเต้ลูก
จะได้บอกได้ว่า วิดีโอ นี้ถ่ายเองกับมือ
เออ
อันนี้ก็เหมือนภาพบ้านเราที่แบบเรียนเอาเงินใส่
อ๋อ
น่ารักไหมใส่หมวก
อ๋อ
น่ารัก
นะครับสีกันนะ น่าจะเป็นการมาทัศนศึกษา
ใช่
สวัสดีครับ
สวยมากเลยป้าลองถ่ายรูปศาลไปมุมนั้นดิก็สวยอ่ะ
อ่าฮะ
ถ่ายศาลไปอย่างเงี้ย
วันนี้มันหยุดเด็กมัธยม ตรงนั้นเจ๊ไม่เคยขึ้นไปหรอข้างบน
โอ้โหมันสูงมากเลยนะ
ขึ้นไป
ต้องเด็ก
ไม่เคยขึ้นไปหรอกข้างบน
แล้วตรงไหนนะครับที่เขาบอกว่าฟ้าผ่าลงมาตรงต้นไม้อ่ะ
ไม่รู้
มันอีกโบสถ์นึง ไม่ใช่ตรงนี้ค่ะ ที่มีเทพเจ้าสายฟ้าใช่ไหม อีกวัดหนึ่ง
วัดนี้แหละ
เหรอ
ที่นี่แหละ
ทางขึ้นค่ะ นี่เรายังไม่ถึงทางขึ้นเลยนะเรามาทางลัด
ทางนู้นเหรอ บนนั้นเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันข้างบนเจ๊ไม่เคยขึ้นไปว่ะ
ใช่ไหม
ไอเนี่ยคน
นะ
ใหญ่
เราไปต่อ
ไปต่อ
อยากไปตรงต้นไม้นั้นนะครับต้นไม้ที่เขาอะไรนะเขาบอกว่า
แต่ ชั่วร้ายเหรอฟ้าผ่าลง
มี ฟ้าผ่าลงมาที่ต้นไม้ แล้วเขาแกะสลักรูปเทพเจ้าไว้อะ ทางนี้หรือเปล่า
ขึ้นทางนี้เปล่า
เออไป ได้ก็จะไหวไหม
ว่าอันนี้ก็ลงแล้วอ่ะ
ขึ้นทางนี้แหละ
เออลองขึ้นไปดิ
ระวังลื่นนะฟ้าระวังเลยนะนี่โคลนนะนี่
ฮะ
ลองขึ้นไปดิ
อุ้ยลื่นนะ
ใช่ระวังระวังแต้ระวังนะ
ระวังลื่น ระวังลื่นนะ
เออ
หรือว่าต้นไม้อยู่ข้างล่างนั่น
ไม่รู้
ไม่รู้
ไอเราก็ไม่เคยมา
เพราะว่าข้างล่างมันคุ้นๆเหมือนเลยนะ
แล้วตรงนี้เดินไปไม่รู้จะสิ้นสุดตรงไหนวะ
ใช่ ไม่ใช่ขึ้นไปศาลเจ้าไปไหว้ตรงนี้หรอ
เออไงขึ้นไปศาลเจ้าตรงนั้นแล้วก็อ้อมลงมาหรือเปล่า
เออใช่
เออใช่ใช่ เป็นไงศาลเจ้าเล็ก
ไป
ๆเริ่มปวดฉี่แล้ว
เขาบอกว่าเราต้องลำบากก่อน แสดงถึงความลำบากให้ท่านเห็น ท่านจะได้รู้ว่า
เราตั้งใจ
เราตั้งใจ เพราะว่า ไม้ที่นี่เย็นมาก อ๋อ
โอ้ยหนาว
โอ้6 องศา
น่าจะด้านล่างเพราะว่า เห็นในคลิปแบบคุ้น
แล้วลงไปข้างล่างไหม ขึ้นไปข้างบน
ขึ้นไปข้างบนแล้วลงไปข้างล่างไหม
เออไปไปขึ้นไปไหนๆขึ้นมาละ
ๆคือไกลไหม
นี่ตรงนี้นี่
ไหวไหม เหรอ
นี่ขึ้นไปเลี้ยวขวา
ไป เรา
นี่แหละเหตุผลที่แฟนเต้มันไม่มา มันขี้เกียจเดิน
ท่านจะได้เห็นถึงความตั้งใจเพราะว่าเรามาได้ครึ่งทางแล้ว
โอ้ย อย่าลื่นนะอย่าลื่นนะ โอ้ยเหนื่อยโอ้ย
หนาวอีกทีนี้ <laughs>
เหนื่อยพอหนาวด้วย ก็มันอยู่บนภูเขาไงมันก็หนาวดิ
โอ้ สันกระดิ่งครับ โอเค เดี๋ยวแปลภาษา แปลภาษาก่อน นี่ ศาลเจ้าเดี๋ยวแปลภาษาแป๊บนึง
นี้เทพเจ้า
อ่ะ เดี๋ยวนะ ฉันจะขอแกนี่แหละเป้
ขอใส่ผ้าเช็ดผ้าเช็ด
ใช่
ขอก็คือ
ฉันจะขอแกนี่แหละ ขอแกขอไต้ฝุ่น
นี่แต่ก็
ดูทางนั้นเพื่อน
ถึงขั้น คือต้องขึ้นมาขอเนาะ
ทางนั้นโค้ง
ใช่ไหม
ต้องขึ้นมาขอใช่
ต้องขึ้นมาขอ
ต้องแสดงถึงความตั้งใจอ่ะ
เหมือนการจะขึ้นไปเป็นที่หนึ่งได้อะ
อืม
ใช่ปะ
ใช่ค่ะ แค่แห่งชัยชนะ
ค่ะแล้วเมื่อกี้เด็กนักเรียนมากันทั้งห้องท่านจะให้ใครล่ะเนี่ย
ฮะ
<laughs> ถ้าเขาขอให้สอบได้ที่หนึ่งทุกคน
เรียกมปลาย
เออ ไม่ที่นี่เขาไม่เอาที่หนึ่งนะที่นี่เขาเอาคะแนนผ่านไม่รับชัยชนะใช่
เหรอ อืม ต้องเดินระวังพอสมควรเลยครับทำเป็นเล่นไปนะนี่
เออใช่ต้องระวังเขาหน่อย
เอออย่าทำเป็นเล่นไปนะ
แต่ไอ้คนที่มาเมืองนอกใส่ผ้าใบ
ใช่
เดินตลอด อันนี้สวย สวยจริง
เป็นพระนะครับ300 เมตร 290 เมตร
สวยไหมอุโมงค์สวยเปล่า
สวย นี่ 195 เมตร 190 เมตร 540 เมตร โอ้
ขอรูป
นี้
ヒンズー教の神。ヒンズーの神だね。ヒンズー教。
<laughs> อะไรคือสวด
ภาพมีลงวันเดียวไม่หมดเลยเนี่ย
เออต้องทำเป็นอัลบั้ม
อ๋อเขาไม่ให้ใส่ขาสั้นเข้า
ใช่ไม่ให้ใส่ขาสั้นแล้วไม่ให้สักไม่ให้อะไรเลย
ที่ตรงนี้สวย
โทรตามอีกแล้ว
หัวปวดขาปะ
โมชิ
เสร็จแล้ว
あんたトイレ行っていいよจ้ะ
สวยครับ ดูทำทานดิ
เออใช่ใช่
ใช่หรือเปล่า จะบอกขอเข้า
มาเร็ว
อาจจะใช้เวลา 20 นาทีนะ
อ๋อไม่เป็นไร
โอเคไปเลย
นี่ยังไม่ทั่วเลย
ตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ
มา2 ชั่วโมงแล้วยังไม่ทั่วเลย
เป็นรูปท้องพระสังกระจายสิจะได้
เอ้ย นั่นไง
จะได้มีกินมีใช้เห็นไหมเขารูป
ได้เลย
หมดแล้ว
ได้ถ่ายให้หน่อย นี่ อัดวิดีโออะ ได้ขอบคุณค่ะเต้ นี่ไงพระสังกระจาย มาป้า
ครับ
เชิญเลยค่ะ
เชิญครับเชิญ
ไม่ได้ถ่ายรูปค่ะวิดีโอ
อ๋อ
อ๋อให้ลูกมีกินมีใช้ครอบครัวมีเงินเยอะๆนะครับ เข้ามาง่ายๆ เข้ามาไวๆนะครับ
เอาไปเถอะเอาไปเถอะอย่าไปเอียงกันไปเถอะเก่งกันตั้งบนอ่ะ
อะไรถ่ายเพิ่งถ่ายได้5 วิ
อ้าวเหรอถ่ายได้5 วิเองเหรอ
เพิ่งถ่ายได้5 วิ
นี่ตรงนี้ป๊าป๊าถ่ายรูปให้หนูหน่อย
ครับ
เนี่ยตรงเนี้ยคนน้อย
เห็นแล้วเห็นแล้วเทพเจ้า ขวามือไง นั่นไงท่านอยู่ทางขวา
โอ้เทพเจ้าเต้
ตรงนี้ตรงนี้พี่เต้ มาทางนี้เมีย มาทางนี้มาทางนี้ อู้ดีใจ
ไม่ใครเดินมาถึงตรงนี้เลยนะเว้ย
และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับเทพเจ้า เทพเจ้าสายฟ้าใช่ไหม ตามความเชื่อ
อุ้ยส วยมากสงสารอ่ะ ตัวใหญ่มากอาป้า
โอ้
เอาอย่างนั้นเลย
ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ตัวใหญ่มาก
ใหญ่กว่านี้ก็มังกรแล้ว
ใช่
อ่ะโด แต่กลับเลยไหมกลับเลยมา今から行きます
กลับเลยครับ ค่ะ
เนี่ย อันนี้สองคน ตีคนเดียวมีปลาคาร์ฟด้วยตัว
เออ
เบลเลอร์เห็นไหมเห็นปลาด้วย
สวยเออเอออุ้ย
อันนี้เอาเป็นโปรไฟล์ก็ได้
ใช่ใช่
รูปนี้สวยอ่ะรูปนี้สวย
สวย อันนี้เอาเป็นโปรไฟล์เออ หรือจะเอาเป็นโปรไฟล์รูปคู่คะ
เห็นน้ำตกด้วยแล้วเห็นต้นไม้เห็น
อุ้ย
ได้ค่ะ
ปลาด้วย
สวยล่ะ
อุ้ยสวนทำแบบนี้ก็สวยนะ
ใช
ไม่ต้องใช้พื้น่ที่ใหญ่เลย
ใช่
แต่หลักๆคือเราต้องหาหิน <laughs> จริง
เห็น
เราต้องหาหินก้อนใหญ่ๆมา เพราะเจ็บปลายเท้ามันเดินลง
ใช่
รูปสะพานแดงแจ่มอันนี้
ใช่ใช่
เอาไปรูปโปรไฟล์
หนูเห็นเขาเดินอย่างนี้เขาเจ็บปลายเท้าอ่ะคนนั้นเขาอุ้มลูกเขาเดินอย่างนี้ นี่เขาเดินอย่างนี้จริงๆเขาอุ้มลูกอ่ะ
ค่ะ อ่ะ ปลายเท้ามันชนบ่อย อลินนากีดาคือเดบันดาบันดาบนดาโบดาโบดาโบ
อ้าวมาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดื่มกาแฟกันไหมแฟนได้ถาม
โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ
เขาจอดให้นะใช่ไหม เราต้องเข้าไปไหม
เราต้องข้ามไหม อืมเฮ้ยดูแลดีอ่ะ
นี่นะคือทางเข้านะครับ ทางเข้าจะเป็นตรงนี้นะ สวยงามมาก
อ๋อโอเคงั้น
ครับ
อันนี้ห้ามถ่ายต้อง
อ๋อ โอเค งั้นขอตัดคลิป วัดนี้ที่ตรงนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะรอ ไปทานกาแฟกันแล้วนะครับ บอกว่าขอบอกเลยว่าไม่ผิดหวัง เดี๋ยวขอเข้าไป ขอพรกับคุณพญาคุณสวยก่อนนะสาธุสาธุ